ฝ้ายเอก
อ้าวแม่ มาได้ไงกันล่ะเนี่ย เข้าบ้านก่อน มาค่ะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้นะคะแม่ นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ พี่เอก แม่กลับมาแล้วอะ
นี่แม่ แม่มาที่นี่ทำไมอ่ะ แม่ต้องอยู่บ้านพักคนชราไม่ใช่เหรอ
แม่แค่มาเที่ยวหาหลานสองสามวันนะลูก
แม่คะ เดี๋ยวหลานชายแม่ก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นั่งรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะไปทำกับข้าวให้แม่กินเองนะคะ
กินอะไรเหรอฝ้าย นี่แม่ ที่บ้านพักคนชราไม่มีของให้กินเหรอ รู้ไหมเดือนเดือนนึงอ่ะผมต้องจ่ายให้บ้านพักคนชราเท่าไหร่
นี่พี่เอก แม่แค่มาหาหลานสองสามวันเองนะ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่ต้องพูดแบบนี้
ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก็พวกเราอ่ะปรึกษากันแล้วว่าจะพาแม่ไปบ้านพักคนชรา แล้วนี่อะไรอ่ะมาอยู่บ้านเรา
พี่เอก นี่พี่เอก นี่แม่ของพี่นะ คนที่เลี้ยงดูพี่ตั้งแต่เล็กจนโต คอยดูแลพี่มาตลอด นี่อะไรอ่ะ แม่ไม่ใช่ผักใช่ปลานะ ที่พี่จะโยนให้คนโน้นคนนี้เลี้ยงทีนึงอ่ะ
งั้นเอางี้ ให้แม่ไปอยู่บ้านแกก่อน
โธ่พี่เอก พี่ก็รู้นี่ ว่าผมทำงานกว่าจะเลิกงานกลับบ้านกี่โมง แล้วผมจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลแม่ได้อะพี่
แล้วแกละซิม
ถ้าจะให้แม่มาอยู่กับหนูสักพักอ่ะ หนูไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่พวกพี่ๆ จะให้ลูกสาวเลี้ยงดูแม่เนี่ยนะ ต้องเป็นลูกชายสิถึงจะถูกต้องอ่ะ
เอางี้เอางี้ ถ้าไม่มีใครอยากดูแลแม่ เดี๋ยวพวกเราอ่ะ พาแม่ไปส่งบ้านพักคนชรา แล้วช่วยออกค่าใช้จ่ายคนละนิดคนละหน่อย
ผมเห็นด้วยพี่
หนูเห็นด้วยนะพี่
นะ
ค่ะ
ตามนั้น
เดิมทีอะนะ ฉันก็ไม่เห็นด้วยหรอกที่พี่อะจะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราแต่พี่น้องของพี่อะสิ ยืนยันว่าจะเอาแบบนั้น ถ้าแม่เราอยู่ดีกินดีอะฉันจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะพี่ แต่นี่อะไรอะแม่ก็กลับมาแล้ว พี่ยังจะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราอีกเหรอ รีบโทรหาไอ้ตั้มกับไอ้ซิมเดี๋ยวนี้เลยนะ รีบโทรเลย
เออฮัลโหลตั้ม แกรีบมาที่นี่เลยนะ ฉันมีธุระจะคุยกับแกว่ะ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมไปหาครับ ครับผม พี่เอก เรียกเรามาวันนี้มีอะไรเหรอครับพี่ เอ้าแม่ แม่ก็อยู่เหรอครับ
ก็นั่นน่ะสิ มีอะไรทำไมไม่โทรศัพท์มา จะเรียกมาให้ลำบากทำไม
ตั้มซิมมานั่งก่อนสิ ที่เรียกมาวันนี้ก็อยากจะคุยเรื่องแม่ แม่บ่นว่าไม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วมันไม่โอเคพวกเธอมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง
โถพี่ฝ้าย บ้านพักคนชราไม่ดีตรงไหน แค่แม่ยังไม่ชินเฉยเดี๋ยวแม่ก็ชินเองแหละ
ใช่ เงินก็จ่ายไปหมดแล้วอะทำไมจู่ๆแม่มาบอกว่าไม่อยากไปแล้วล่ะ จริงๆเลยนะแม่
อะไรกันอะ แม่ทนเลี้ยงลำบากพวกเธอมาตั้งแต่เล็กจนโต พอแม่แก่แล้วพวกเธอจะไม่มีใครดูแลแม่สักคนเลยเหรอ ได้ ถ้าไม่มีใครดูแลแม่สักคนฉันจะเป็นคนดูแลแม่เอง ตราบใดฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ปล่อยให้แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราอีกแล้ว
พี่เอก พี่พูดอะไรหน่อยสิ
ฝ้ายพูดอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็พูดภาษาคนอยู่นี่ไง แล้วพวกเธอมีลูก ถ้าลูกๆของพวกเธอทำแบบนี้กับพวกเธอบ้างอะ พวกเธอจะรู้สึกยังไง
พอพอพอเถอะ ที่แม่มาวันเนี้ย แค่คิดถึงหลานอยากไม่เห็นหน้าหลานเดี๋ยวแม่ก็กลับ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
แม่ครับ ผมขอโทษนะแม่ แม่ไม่ต้องไปบ้านพักคนชราแล้วแม่ แม่มาอยู่บ้านผมก็ได้แม่แม่จะมาอยู่หลายวันเลยก็ได้แม่
ใช่ครับแม่ พวกเราจะไม่ให้แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่ไปอยู่บ้านผมเลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าแม่เบื่อเบื่อก็มาบ้านหนูสิคะ แม่อยากไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ หนูจะพาไปทุกที่เลยค่ะ
นี่พวกแกพูดจริงๆเหรอ
พูดจริงสิแม่
ไม่หลอกแม่นะลูกจะให้แม่อยู่ด้วยจริงๆใช่ไหม
แม่อยู่กับพวกผมเนี่ยแหละ
ครับแม่
อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน